ฤดูร้อนอากาศที่อยู่รอบตัวเรา ร้อนอบอ้าว ท้องฟ้าโปร่ง ลมพัดแรงและมีแสงแดดจ้า ฤดูร้อนมีผลต่อการดำรงชีวิตของคนสัตว์และพืช ต้นไม้บางชนิดเปลี่ยนสีและเริ่มเหี่ยวเฉา เราควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่บางเบาให้เหมาะสมกับอากาศในฤดูร้อน อาหารในฤดูร้อนต้องสะอาดและปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคท้องร่วง อาหารเป็นพิษ และในฤดูร้อนประเพณีไทยที่สำคัญ คือ วันสงกรานต์และวันครอบครัวค่ะ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ไทยที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี มีจุดเด่นคือการสาดน้ำเพื่อความสนุกสนานและเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมที่สะท้อนวัฒนธรรมไทย เช่น พิธีกรรมทางศาสนาทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน เพื่อเสริมสิริมงคล รดน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อขอพรและแสดงความเคารพค่ะ การเล่นน้ำสงกรานต์ การสาดน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างสิ่งไม่ดีและสร้างความชุ่มชื่น มีการเล่นน้ำตามถนนและสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ กิจกรรมพื้นบ้านและวัฒนธรรม การประกวดนางสงกรานต์ การละเล่นพื้นบ้าน เช่น ก่อเจดีย์ทราย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ สงกรานต์เป็นเทศกาลที่สะท้อนถึงความกตัญญู ความสนุกสนาน และความอบอุ่นในครอบครัว จึงเป็นเทศกาลสำคัญที่คนไทยและชาวต่างชาตินิยมเข้าร่วมค่ะ